ไปกลับบ้านกัน
ไปมีกลับบ้านเร็ว
เฮ้ยกลับก็ได้วะ ใครอยู่ในห้องวะเขากลับบ้านกันหมดแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย ใครวะ อาจจะมีคนแกล้งเราก็ได้นะ เฮ้ยใครแกล้งอ่ะ
ได้กลับบ้าน
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงเสียงหมีแน่เลย ไปดูดีกว่า
ไปไปไปเป็นอะไรหรือเปล่า
หมี เสียหมี เสียงเสียหมีจากตรงนี้นี่
เสียหมี
เสียหมี
เป็นไงบัว
ไม่มีเลยอะแต่ได้ยินเสียงเสียหมีตรงนี้จริงนะ
ได้ยินเหมือนกันแต่ห้องดูแปลกๆนะ
แปลก
วังเวงมากเลยอ่ะ
โอ้ย ใครโทรมาพี่จ้า
หรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ของหมี
แถวนี้เหรอ
ดูดิ ไม่มีอ่ะ เฮ้ยบัว
เฮ้ย
มันมาได้ไงอ่ะเมื่อกี้มันยังไม่มีเลยนะ
หรือว่าจะเป็นกางเกงในใครอ่ะ
อี ใครจะมาถอดแถวนี้ล่ะโรคจิตเขาไม่มาที่โรงเรียนหรอก
อ๋อเหรอแล้วมันคืออะไรล่ะถ้าไม่ใช่เกงใน
บัวแต่มันยาวๆนะมันจะเป็นกางเกงในได้ไงอ่ะ
ก็พันเอาไง
พันเหรอ เฮ้ย
ผ้าพันแผลปะ
ใช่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 
เฮ้ย
เป็นผ้าพันแผลนะ
เฮ้ยนั่นขาใครอ่ะ
เฮ้ย
1 2 3โอ๊ย มีจริงด้วย
หมี เป็นอะไรหรือเปล่า เสียหมี หมี
หมี
หมี ทำไมยังไม่ตื่นเนี่ย
นั่นอะไรอ่ะ
อะไรอะบัว
นั่นอะไรนะ
เฮ้ย คืออะไรอะ
ลองมองขึ้นไปข้างบนกันดูไหม เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
หายไปแล้ว
เฮ้ยมันหันจริงๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยเสียงมีโดนลากไปอีกแล้ว
หมี หมี
ช่วยเพื่อนก่อน มีหายไปไหนอะ
เอ้า เป็นไปได้ไงอะบัว
อะไรอะ
บัวอะไรอ่ะ
ไป ไป ไป
เฮ้ย
ไป ไปเนี่ย โอ๊ย เฮ้ยเหมือนที่เราเจอเมื่อกี้ หรือว่ามันจะเป็น
บัว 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 อย่าหนีทำไมดิ บัว บัวอย่าหนีดิ บัว
เอ้าบัว เป็นไรอ่ะ
อย่าไปยุ่ง
เฮ้ยเป็นไรเป็นไรเราเองเนี่ยไอ้ตั้นเนี่ยเฮ้ย
แต่ตั้นเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ตั้นจริงใช่ไหมอะ
ใช่
ใช่ไหมเนี่ย
เออใช่เราเอง
พูดจริงสิจริงใช่ไหม
จริง
คือ เมื่อคืนน่ะ เราโดนผีหลอก
อะไรอ่ะ บัวอะไรอ่ะ บัว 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 อย่าหนีทำไมดิ
ไปเรากลับไปช่วยอาณากันดีกว่านะตั้น
ไปมาเร็ว
เร็วเร็วเร็ว ทางนี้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 
โรงเรียนพวกเราเนี่ยนะ
เออใช่
ผีอะไรนะที่เธอว่า
มัมมี่
มัมมี่เหรอที่มันพันตัวนะ
เออ ต้องเข้าไปยังไงอะตั้น
แป๊บเดียวนะเดี๋ยวเรามา
ไปไหนอ๋อ
ไปเอาอาวุธดิ
อาวุธ
ใช่เดี๋ยวมาแป๊บเดียวรอตรงนี้นะห้ามไปไหนรอตรงนี้นะอย่าไปไหน
เร็วๆนะ มาแล้ว โอ้กระบองเหรอเนี่ย ดีเลยมันตายแน่
โอ้ย
เจ็บปะ แสดงว่าดี ไปลุย
ไป โอ้ย
หมี ไอ้ หมีตื่นสิ ไอ้เมย์ตื่นแล้ว เร็วดูนี่เราเจอกับอะไรอยู่
อะไรเล่า
นู่นอะไรข้างหลังอ่ะ ก็มัมมี่ไงถามได้ไม่กลัวเลยเหรอ
มัมมี่บ้านเธอสินี่ตอนเช้าอยู่เลย
เราอยู่ที่นี่ก็ถึงเช้าเลยนะ
ไปเร็วไปเร็ว ไอ้ตั้น ต้องเงียบๆเข้าไปนะ ทำไมไม่มีใครเลยอ่ะ
เฮ้ย หมีจับไททันแล้ว หมีจับไททัน
เฮ้ย
อยู่นี่นะ
เฮ้ย
หมีจับไททัน อยู่นิ่งๆเลยบัวเธอตัวดีสุดเลยอยู่นิ่งๆเฮ้ยทำอะไรอ่ะ
โอ๊ย
โอ๊ยหมีจับไว้เออหมีจับอยู่นิ่งๆ
ไอ้ตั้นไอ้ตั้นโอ๊ย ตื่นไอ้เต้นตื่นตื่น
อะไรอะเฮ้ย
เราโดนจับมา
เฮ้ยใครจับวะ
ซอมบี้แกทำมาได้
เฮ้ย
เฮ้ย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  ทำไงดีอะ
เฮ้ย
อาน่า
เฮ้ย
อาน่าทำไมอยู่นี่อะ
ก็เพราะว่าเธออะหนีเราไปก่อนไงบัว
เราไม่ได้หนีนะ
ปล่อยให้เรากับหมีอะโดนมัมมี่จับตัวไปแกผลักเราแล้วแกก็ปิดประตูหนีไปเลย
เราไม่ได้หนีแล้วแค่จะเอาตัวรอดกลับไปช่วยเธอเห็นไหมเนี่ยหลบหาตั้งแต่มาช่วย
แล้วทำไมเธอไม่พาฉันไปด้วยเลยล่ะเพื่อจะขังเราทำไม
เรากลัวไงตอนนั้นน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะคือวันเกิดของรุจนะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาเซอร์ไพรส์วันเกิดรุจกัน แล้วก็ละแนนอะกำลังแกล้งรุจอยู่ถ่วงเวลาอะไรเงี้ย ในขณะที่พวกเราจะเตรียมตัวจัดเตรียมเค้กวันเกิด มาดูกันนะคะ ว่ารุจจะรู้สึกยังไง Let's go
3 2 1เริ่ม
เริ่มนี่นะคะ เราก็จะไปเซอร์ไพรส์รุจกันเลย
อยู่ที่โรงเรียนอยู่ที่โรงเรียน
อยู่ที่โรงเรียนนะจ๊ะ โอ้โห
เออเลื่อนไปหาโต๊ะนู้นโต๊ะนู้นคานโต๊ะนู้นมาคานไปโต๊ะนู้นมาขึ้นไปโต๊ะนู้น ขึ้นไปโต๊ะนู้นแล้วคานมา ไม่อย่าหันหลังหันหลังเออถอยไปโอเคได้ถอยไปสุดโต๊ะนู้นก่อน
ไม่นะ ไม่นะ
ไม่ดับไม่ไหว
โอ้ย โอ้ยลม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 โอ้ยดับให้หมดเลยจ้ะ
ดีมาก อันนี้ไม่เป็นไรนะมีเสียงได้เพราะมันเดี๋ยวใส่ดนตรีกบ ทำเมื่อหาก็หัวเราะก็ได้ แล้วก็เดี๋ยวให้เขาใส่เสียงหัวเราะให้ดูทำหน้าแบบเมื่อหัวเราะไปก็แล้วกัน1 2เริ่ม ไปอีก
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you. เทียนดับอันนึงอ่ะ
เดี๋ยว
Happy birthday
เปิดไฟไหม
Happy birthday to you Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะน้องนะน้องนะ
กลัวหมอลุงกลัวหมอเมื่อกี้
เซอร์ไพรส์วันเกิดนะคะนี่วันเกิดของรุจนะคะ
แล้วทำอะไรอยู่สิงปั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 ง
Happy
อันนี้ไงจะแนนสั่งให้ตีอยู่นี่แล้วฉันว่าอุ้ยตีทำไมวะแล้วตีแรงวะเรากลัวฉันกลัวแบบโดนอะไรยังเดี๋ยว
เอ็นดู
ทำตัวไม่ถูกเลย
เอ็นดู
ขอบคุณนะบัว
จ้า
โอเคเอาอธิษฐานแล้วเป่าเลย
แกะเป่าเลย
เอออาจจะ
อธิษฐานยังอะ
อธิษฐานแล้ว
ขอให้เธออะ ประสบความสำเร็จอยากทำอะไรก็เป็นอย่างนั้นอยากเป็นอะไรก็ได้เป็นอย่างนั้นชีวิตแบบโรยไปด้วยดอกกุหลาบ
เออชีวิตแบบว่าเก่งกีฬาอุ้ย
คิดไหมอันนี้เดาออกไหมว่าจะโดนเซอร์ไพรส์
เราไม่ออก
จริงเหรอ
คิดว่าแบบค่อยมาเซอร์ไพรส์ตอนแบบเขาพวกเด็กๆเข้ามาอะไรเงี้ย
อ๋อ